บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ของข้าพเจ้านาง Ketsara Jirung159 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดต่างๆ อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, brahmā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวด ติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุ สีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตวยาวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตคุณ โยคะวสปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตะเทวะยะถาทันทิทันเท เอกังวินา ตทิตะเรสัมมาสัมภะเวนะโลเกกถาจิ จะจิเรนะจะปฏิภูตังคัมภีรญาณ วิสายังอาทิทุตะสัทธัง วินโยหิปันทิตาชเนนิหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัญจุ ปะลัพพนียังเกสัญจิสุ จุวิธิตังกุณากายตายะนาเม หิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุตปัสสตัง มนสิสุทธปัสสาททานัง ปุญญัติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยา ยุปนิสยทังสัมมากิเรสมะระโสธนะสิทธิยาจา สาธุหิอัฏฐกุสเรหุปะเสวนิยังปเนหิจาปิสรณังคมะนิยเมวะตัสสมาหิตังติรัตตนังสรณังคตัมหะ รัตถินทิวังคะนะเนสุนามัสสามานาปูเชมาจาปิสสตังสุ ปะสันนจิตตา ตัทธานุปาริจ ริยาสทารตาจาปุญเยนะตัทธสุ กะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จัสสะ ทาปิโสทิโหนตุโยเจทะธัมมวินัยยัมหิปมาณภูโตโลกุตตรภิสมาโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปัสสทา กาโร แปด นามการสิทธิคาถา โยจักขุมา โมหมาราปะกันโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมชโย ชะ ธัมโมชะทะโชโยวิยตัสสะสัตถุตัส ทัสเสสิ โลกัสสวิสุทธิมัคคัง เนยนิโกธัมมทารัสสาธารีสาตาวะ โหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปราลัง ภะโมหปทาลัง อุป สันตะ ทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมาเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปู ปะกิเรสะ ชะเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจา สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธา นุพุทธังสมาสีรทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมาธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังคันสาปิวิสุทธาสีราทิฏฐิโน นะโมอา นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตยสะสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตายสสปินะโมกาลาปภาเวนะวิคันชันตุอุปทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการสเตเชนะวิธิ มหิโหติเทตวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิรวัตถุวสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาระหันเตหิตะ ทัสสะ หิจะโลกาธาตุหิเทวตายพุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนานะ ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโขจะตุนนังสะสุทธาวาสกายิกานังเทวนัง เอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิ เทวตายพุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจายันนูนะมยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกมิตยามะ อุปสังกมิตบาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติ อัฏฐโขตาเทวตา อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภารวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาคตา ตัมมหาอิมังธัมมสมยังทิคตาเยวะอปราชิตสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตังอัตโนโอชุกมะ กังสุสารวีสารทีวะเนตานิขเหตวาอิทิริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังพาอาภาสิเชตวา คีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหจมา เมชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมาตา สุทันตาสุสุนาคาติอาทโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นเตคามิสนเตคามิสันติอปายะภูมิง ปหายามนุสสังเทหัง เทวกายังอ ลิ ปาริปุเรสันติติอาทักโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญเยนะภิกขเวทัสสสุโส กะธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตตะ เอตระหิเยปิเตภิกขเว ภา วิสันติ ภาวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตธัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทโวจา สิโลกมนุสกัสสามิยัตถคุมมาตัสสสิตา เยสิตาคิริคพรังพหิตัตตาสมาหิตา ปูทุสีหาวาสันลีนาโลมะ หังสา ภิสัมพุโน โอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัตทเวอะตะโต อามันตยิสัทธาสาวเก สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปตัปปมาการุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุราหุยานังอมนุสานะทัสสนัง อัปเปเกสตมัคทักขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเก สหัสสานังอมนุสานามัทธสุง อัปเปกนันตะ มัทธขุงทิสาสัพพาพดุงอหุ ตัญจสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิงสัทธาเทวเก สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตยัสสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายคาภุมมากปิระรวัฏวา อิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโต ยาสัสสิโนโทมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาหะสัสสะ ชาสหัสสาเหมาวตายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตสติมันโตวนวันโนยสัสสิโนโทมมาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราติสะหาสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตสติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหสายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสมิตาปัจจสตายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตสติมันโต วัณณะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังภุมพิโรราชาคา หิโกเวรุ เวปุลัสสานิเวสนัง พิญโยนังสัตตะสหัสสังยคานังปาริรูปาสติภุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะ สามิติงวนังปาริมันจา ทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโทมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิโรโหตปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานามหพรา อิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปาชิม มันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตปิตัสสะ ภะหะโวอินทามานามหภาราอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสอุปปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานา มหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวันตวันโตยสัสสิโนโทมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทิสังทรัต ทรัต ทต รัตโทรัตโต ทาคิเนนะวิโรหโกปชิมเมนะวิรูปโคโกเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิรวัฏทเวเตสังมยาวิโนทาสาอาโควัจจนิกาสทา มายากุเตนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหาจันทโนกามาเสโทจะกิโนมันตุนิมันตุจะปนาโถ โอปมัญโยจะวะเทวสุโตจะมาตาริจิตเตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาโคปัญจสิโขเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพนะคันทัพพาสหราชุพิโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏโคนภาสานาคาเวสาลา สหตัญชกากัมภรัสสะ กัมภ สันสตราอาคูปายาคาสหยา ติพิยามุนาทาตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอ ราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมิติง วนัง เยนาคาราชราเชสหสาหรันติ สัพพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขุวิหายะสา เตวนะมัชฌปตามัชฌปตา จิตตราสุปันนาอิติเตสะ นามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนาหาหิวาจาหิอุปวะหะ ยันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธัง ชิตาวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสาวเสเต อิทิมันโตยัสสะสิโนการกัญชามหาพิสวาอสุราธานาเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะภาริปุตตานังสพเพเวโรจานะ สัพเพเวโรจนามกา สันนิสันนหิตวาภาริงเสนังราหูพัทธมุปาคมุง สมาโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทภีจะเตโชวายโยต ตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเส ทะเสเตทัสสัทธากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโต วนาวันโตยัสสสิโนโทมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวเท เวโทจะเทวาสหารีจะอัสมาจะทุเวยามาจันทันโสปนิสาเทวา จันทมาโคปุรักขิตา สุริยโสป นิสาเทวา สุริยมาโคปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตวา อาโคมันทวะ ลาหกาวโสนังวสโว เศโธสโกปาคาปุเร ปุรินทโท ทาเสเตทัสสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยาสัสสิโนโทมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาโคสหโพเทวาชาระมัคคิสิขารา ทาชาระมัคคิสิขาริวะ อาริธกาจะโรชาจะอุมมา ปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจาอจุตาจะอเนชกา สุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพ นานัตตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโทมมานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุส มนุสุตตามาขิตตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนะนตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโต วานาวันโตยสัสสิโนโทมามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกาการุมมหาอรุณาอาคูเวขนัสสะสหาโอทาตะคัญญหาปาโมคา อาคูเทวาวิจักขณาสธามันตาระ หาราคาชามิสกาจายาสัสสิโน ทานายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโทมะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาโดสิตายามากัตถกาจะยัสสสิโนสัมภิกาตกาลามาเสธาโสตินามาจะอะสวานิมาลานติโนอาโค อัทโคปานะปารานิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนะนตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโทมะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนะนตวนิโน นามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุตตสา ชาติมัคคีรังอาโคตินามานาสวังทะเคโมคะตรังนาขังจันทวะจันทวังอสิ ตาติตังสุพรหมาปรมัตถโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสัน นางกุมารโรติโสจาโสปา คาสามิติงวนังสหัสพรหมโรกานังมหาพรหมาภิตินทติอุป ปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทาเสถะอิสราอาโกปัญเจกวัสสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคา หาริโตปริวา ริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรหมาเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอถะคันหัตถพันธะ ทะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริเวเรนะมาโวมุจิตถะ โกจินังอิติตัตถมหาเสโนกันหเสนังอ เปสยิปานินาตารามา หัจจะสะรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกคะเคโมธนายันโตสุวิสุโกตะ ตถาโสปัจจุทาวันติสังกุตโตอัสยังเวสะตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันติ อามันตยิสัทธาเสวเกสาสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปปกมาการุงสุตวาพุทธศาสนาวีรัต วีตัก ราเคหิปกามุงเนสังโลกมัมปิ อิชยุงสเพวิชิตสังคามา พายตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ